สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของเอ่อข้อความนะครับที่เราได้ทำการปักหมุดไว้ในแชท Messenger กันนะครับ การในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของตัว i นะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาส่วนของหน้าโปรไฟล์กันแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าดูข้อความที่ปักหมุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของข้อความที่ปักหมุดกันนะครับ โดยข้อความที่ปักหมุดกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อความทั้งหมดนะครับในแชทในแชทในแชท Messenger ของเรากับเพื่อนกันนะครับ โดยในข้อความปักหมุดนี้เราสามารถที่จะยกเลิกกันได้นะครับ โดยวิธีการยกเลิกนะครับ ก็เราก็จะไปที่ส่วนของจุดสามจุดกันนะครับ ไปที่ส่วนของจุดสามจุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาจุดสามจุดแล้วขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up แสดงลงมาที่ด้านล่างกันนะครับ ที่เขียนว่าเลิกปักหมุดกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเลิกปักหมุดกันได้นะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเลิกปักหมุดในส่วนของข้อความแชทให้เรากันนะครับ ก็เป็นอัน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนี้วิธีการดูข้อความแชทนะครับ ที่ปักหมุดไว้ทั้งหมดในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ